วันนี้เศษเหล็กราคาขยับขึ้น แต่เอ๊ะหลายๆ คนคงอยากรู้ว่าเหล็กที่นำมาขายเนี่ยเขาดูกันยังไง แยกอย่างไร อย่างที่เราเห็นเห็นๆกัน เหล็กจำพวกเศษเหล็กจากการก่อสร้าง เช่น เหล็กเส้น เหล็กกล่อง อะไหล่รถยนต์ต่างๆ เราจะเรียกกันว่าเหล็กหนา ความยาวของเหล็กหนาจะไม่เกิน แปดสิบ เซนติเมตร ราคารับซื้อช่วงนี้จะอยู่ที่กิโลละ เก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ส่วนเหล็กบางก็จะมาจากพวกเหล็กตะแกรงต่างๆ ราวตากผ้า โครงเก้าอี้ ราคารับซื้อช่วงนี้จะอยู่ที่กิโลละ แปดบาทห้าสิบ สตางค์อ่าแผ่นสังกะสีเก่าๆแบบนี้ รับซื้ออยู่ที่กิโลละ หก บาท ส่วนกระป๋องนม ปลากระป๋องแบบนี้เราก็รับซื้อเช่นกันนะคะ อยู่ในจำพวกกระป๋องเหล็ก ราคารับซื้อจะอยู่ที่กิโลละ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าลูกค้าสนใจนำมาขาย แนะนำให้แยกกันมานะคะ รับรองว่าได้ราคาดีแน่นอนค่ะ สนใจส่งสินค้า ทักแชท at ns scrap th โทรสายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า ห้า สอบถามกับแอดมินได้เลยนะคะ